เจอกับผมอีกแล้วครับ คนไทยไกลบ้านครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งน้ำตกใกล้ๆ มื้อนี้คนบ่หลายครับ มาเบิ่งกัน นี่เป็นภาพมุมอยู่ทางเทิงครับ อยู่ในอาคาร นี่เราถ่ายจากช่องหน้าต่างลงไป นี่ได้ถ่ายเบิ่งอาคารครับ นี่เป็นอาคารทางเข้าเข้ามาทางพู้น นี่เป็นบันไดทางลงครับ เดี๋ยวสิพาย่างลงไปเบิ่งไกลๆ อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ให้เบิ่งด้านบนซะก่อน เราสิมีอาคารให้คนเบิ่ง พยายามน้ำหนาวคนลงไปข้างล่างบ่ได้ครับ เขาสิขึ้นมาเบิ่งกันทางเทิง สิเห็นอีกมุมหนึ่งนะ มันนี่เป็นส่วนที่เป็นน้ำตกใหญ่ ส่วนที่เป็นน้ำตกเล็กจะเห็นชัดๆ อยู่อีกฝั่งฟากหนึ่ง กระจกไม่ค่อยใสเท่าไหร่ครับ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มัวนิดนึง นู่นน้ำตกอันเล็กๆ ฝั่งหนึ่งที่เป็นฟากหนึ่งของอเมริกา มื้อนี้มีเครนครับ มีรถเครนมา จักเขาเฮ็ดอีหยังดอก เขาก่อสร้างอีหยังสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งข้างล่างใกล้ๆ ครับ ตามมาครับ มาครับ ฮอดทางออกแล้ว ไม่มีลูก ตามมาเลยครับ มาเบิ่งน้ำตกใกล้ๆ กัน มื้อนี้คนบ่หลายปานใด คนบ่หลายแต่ก็ยังมีคนอยู่คือเก่า
เจอเองเนี่ย
นี่ครับน้ำตกอันดับหนึ่งในโลกครับ มาเบิ่งกัน ให้คนบ้านเฮาได้เห็น น้อยคนที่สิมีโอกาสได้มา มันสิเป็นสองส่วนครับ ส่วนที่เห็นอยู่ไกลๆ พู้นน่ะเป็นอันน้อยอีกอันหนึ่ง มื้อนี้แดดดีครับ งาม
ไปกินเล่เนาะ
ยังลูก ยัง ยัง ต้องไปกินข้าวลูก มาครับ ย่างมา แม่เบิ่งลูกเด้อ คนบ่หลายปานใดครับ แต่ว่าก็มีคนแน่ ปกติแล้วบ่มีฮอดหม่องสิเข้าพุ้นละ มาเบิ่งกันครับ หม่องนี้สิใกล้แน่ สิเห็นชัด โอ้ เห็นอยู่บ่ไกลปานใดครับ ห่างอยู่ประมาณ 10 เมตร ขึ้นปีนเนาะ พ่อใหญ่ตกลงมาซะเนาะ โอ้ ว้าว เบิ่งครับ เรือที่เห็นข้างล่างก็จะเป็นนักท่องเที่ยวครับ ลงเรือ เห็นเป็นเสื้อสีแดงๆนะ เขาให้ใส่เสื้อกันฝนครับ เดี๋ยวมีโอกาสได้จะพาลงไปเบิ่ง
Did you too?
นั่นครับ อาคารที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นแหละ ที่เฮาถ่ายลงมาตั้งแต่ตอนต้น ที่ถ่ายลงมาจากกระจกให้เห็น คนก็สิย่างลัดลงมา เป็นบรรยากาศโดยรอบครับ ก็คนไม่เยอะครับ ถ้ามาคนเยอะก็หาช่องเข้าลำบากครับ มากับครอบครัวเหมือนเดิมครับ ลูกสาวหิวข้าวแล้วเนี่ย ต้องพาไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวไปแล้วลูก เราจะถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งอีกที่หนึ่งของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่อยากจะมา อยากให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้เห็นเหลือเกิน สังเกตดีๆ มีสายรุ้งพร้อมครับ มื้อนี้แดดดีๆ มันเป็นไอน้ำขึ้นไป มันตกลงมา มันมีไอแล้ว มันมีสายรุ้งให้เห็นงาม ชัดแจ๋วเลย ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนครับ กับผมคนไทยไกลบ้านครับ